ลิงจับหลักเนี่ยแกะจากไม้ขนุนนะครับจำนวนสร้างก็ไม่มากนะครับ สร้างปีห้า ห้าเก้านะครับนะ อันนี้ก็มีรายการประกวดแล้วนะเป็นลิงจับหลักตะกรุดเงินนะครับนะตอนนี้ก็ ราคาก็เกินครึ่งหมื่นไปแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นชุดเครื่องรางของขลังที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจจะเข้ามา มาชมนะครับ หรือสนใจรายการอื่นๆก็เข้ามามาชมได้ที่ ร้านสอนอพระเครื่องนะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมครับซึ่งเข้ามาใหม่ที่ร้านนะครับวันนี้นะครับช่วงพักเที่ยงนะครับก็มีอยู่ สามสี่ รายการนะครับ เป็นรายการที่ค่อนข้างหายากครับไปชมในคลิปนะครับว่ามีรายการไหนบ้างนะครับซึ่ง หาดูยากแล้วนะครับไปชมในคลิปกันนะครับ นี่แหละครับเป็นเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับที่ร้านสอนอพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิวันนี้นะครับก็มี นี่ครับเสืองาสี่เก้านะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับ นี่แกะจากงาช้างนะครับสวยงามนะครับ หายากแล้วนะครับตอนนี้ราคาก็ ไปแตะหลักหมื่นแล้วนะครับนะ สร้างปีสี่เก้านะครับจำนวนสร้างไม่มากนะครับ นี่นะครับ มีรายการประกวดนะครับ นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เลี่ยมพร้อมใช้นะครับนี่ตัวจะอ้วนนิดหนึ่งนะครับคือรายการ วัตถุมงคลรายการนี้ฮะจะเป็นงาน handmade แกะมือนะครับ ลำตัวจะไม่เท่ากันนะฮะลวดทรงจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่รูปแบบจะคล้ายๆกันนะครับนี่นะแกะจากงาช้างนะครับอันนี้เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับ นี่นะ สองตัวนี้ก็หลายตังค์นะครับ แล้วก็มี เสือจิ๋ว นี่ก็แกะจากงานะครับนี่ก็ปีสี่เก้านะครับตัวเล็กนะตัวเล็กตัวเล็กหน่อย เป็นเสือจิ๋วนะครับ มีประสบการณ์นะครับจำนวนสร้างก็น้อยนะครับนี่นะ ดูชัดๆ นี่เลยนะครับ หายากแล้วนะครับมีรายการประกวดนะครับเนี่ยลำตัวเขาจะสวยนะครับ เป็นเสือจิ๋วนะครับ เขาจะเรียกเสือจิ๋วงาแกะนะครับ สร้างปีสี่เก้านะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ค่อนข้างหาดูยากแล้วนะครับ ก็ ราคาก็ซื้อหากันบูชากันตอนนี้ก็ หลายพันนะจะแตะครึ่งหมื่นแล้วนะครับ เนี่ยสวยงามนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่นะ แล้วก็มี อ่า ของปีสี่เก้าก็จะมีนี่ เสือกฐินสี่เก้านะครับนี่นะฮะ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับจะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อเงินตอนนี้ก็เกินครึ่งหมื่นไปแล้วครับ เนื้อทองเหลืองก็จะมีต่อโค้ดวอถออยู่ตรงหนูใต้ฐานนะครับจะเห็นชัดเจนนะฮะนี่นะ มันจะมีบางตัวก็จะโดนอากาศก็จะดำหน่อยนะฮะ นี่ก็หลักร้อยนะครึ่งพันแล้วนะครับนะ สวยๆก็มีหกเจ็ดร้อยนะครับ นะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมที่ร้านสอนอพระเครื่องนะครับที่ศูนย์ พระเครื่องมงคลสยามพันธิบางกะปินะอันนี้เป็นเสือแซยิดนะฮะ นะ สร้างปีห้าห้านะครับ นะแซยิดแปดห้านะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับจำนวนสร้าง หนึ่งพัน กว่าตัวนะครับนะ นี่ก็เป็นชุดเครื่องรางของขลังที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจจะเข้ามา มาชมนะครับ หรือสนใจรายการอื่นๆก็เข้ามามาชมได้ที่ ร้านสอนอพระเครื่องนะครับที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นนี่ลิงจับหลักนะแกะจากไม้ขนุนนะครับจำนวนสร้างก็ไม่มากนะครับ สร้างปีห้าห้าเก้านะครับนะ อันนี้ก็มีรายการประกวดแล้วนะเป็นลิงจับหลักตะกรุดเงินนะครับนะตอนนี้ก็ ราคาก็เกินครึ่งหมื่นไปแล้วนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้ตัวใหญ่มากนะครับทรงดีนะครับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นเครื่องรางของขลังที่ค่อนข้างหายากของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมอดีตเจ้าวาดวัดเกริ่นกฐินนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมได้นะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ